ลูกค้า support ขนาดนี้ ไม่รู้รู้อย่างนี้มาออกมานานแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support นะครับ
รอแป๊บหนึ่งนะ
เอาผมไปก่อน
ทุกคนตั๊กจะเล่าให้ฟังนะ ตอนนี้ตั๊กเคลียร์ตัวเองอยู่ตรงที่ว่า คือไม่ได้ไม่ไม่ได้มีใครห้ามออกไลฟ์อ่ะดูแขนไปก่อนเนี่ย ดูแขนไปก่อน
ดูแขนไปก่อน
โอ้โห
กลับมาเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอีกครั้งค่ะสำหรับเรื่องราวของสองสามีภรรยาแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ที่เคยมีประเด็นใหญ่สะเทือนวงการออนไลน์ไปก่อนหน้านี้ค่ะอย่างแม่ตั๊กกรกนกและป๋าเบียร์กานต์พล ซึ่งภายหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มกลับมาไลฟ์สดขายของอีกครั้ง ซึ่งล่าสุดในทางแม่ตั๊กเองค่ะ ก็ออกมาเปิดเผยเหตุผลที่ยังไม่ยอมเปิดหน้า เพราะว่ากำลังรักษาตัวอยู่ค่ะ เผยภาพพุงพรุยเหมือนเป็นคนละคน แต่งานนี้ดันเจอชาวเน็ตแซะเจ็บก่อนเจ้าตัวเปิดหน้าสู้กลับค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้ดีค่ะสำหรับสองสามีภรรยาแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ชื่อดังก่อนหน้านี้อย่างแม่ตั๊กกรกนก และป๋าเบียร์กานต์พลค่ะ ที่โด่งดังจากการขายของออนไลน์จัดโปรโมชั่นทั้งถูกทั้งแถมจนคนแห่แหนอุดหนุนกันเพียบ ควบคู่กับการทำคอนเทนต์ช่วยเหลือสังคมทำเอาหลายคนชื่นชม และอยากอุดหนุนสินค้าเข้าไปอีกค่ะก่อนที่จะโดนแหกและความแตกกลายเป็นประเด็นสะเทือนสังคม เมื่อมีลูกค้ารายหนึ่งค่ะที่เคยได้ซื้อดอกกุหลาบทองคำและจี้ไอ้ไข่ทองคำและลูกประคำทองคำมาจากร้านขายทองออนไลน์ชื่อดัง และหวังว่าจะนำมาขายต่อแต่เมื่อปรากฏว่าไปถึงร้านค่ะ ทางร้านเนี่ยไม่รับซื้อและทองก็ไม่มียี่ห้อไม่ได้เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่มีใบรับรองค่ะ ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปจึงกลายเป็นประเด็นดราม่าและถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง ว่าร้านทองดังกล่าวขายทองปลอมหรือไม่ จึงไม่สามารถนำไปขายให้กับร้านอื่นได้ ขณะเดียวกันค่ะก็เริ่มมีผู้เสียหายจากการซื้อทองผ่านออนไลน์จากร้านทองดังกล่าวออกมาแสดงตัวกันมากขึ้น ขณะที่ทางแม่ตั๊กกรกนกเองค่ะ ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วก็บอกกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในไลฟ์สดขณะนั้นค่ะว่าไม่ต้องเอาไปปั่นว่าร้านทองตั๊กขายกลับไม่ได้ส่งคืนมาค่ะ ขายคืนได้ค่ะ ไม่ต้องเอาไปปั่นไม่ต้องเอาไปด่ามงด่าม้าเป็นอะไร ไปดูคนที่ชอบและใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุข ซื้อ หกร้อย เจ็ดร้อย บาทไปขายคืนได้ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ถ้าคิดว่าไม่คุ้ม เราไม่ซื้อเงินมันอยู่ในกระเป๋าเรา เราไม่ต้องจ่ายมันออกไป เราไปซื้อร้านที่คิดว่ามันจะคุ้ม จบ ก่อนที่ดราม่านี้ค่ะจะเป็นมหากาพย์ที่ลุกลามบานปลายกลายเป็นเรื่องระดับประเทศ เมื่อแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ค่ะได้เผชิญหน้าผู้เสียหายในรายการโหนกระแสครั้งแรก ยืนยันกลางรายการว่าร้านทองของตนขายทองทุกแบบทั้งทองรูปพรรณทั่วๆไป ที่เป็นทอง เก้าสิบ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขาย ส่วนทองที่เป็นปี่เซียะทองที่เป็นของมงคล เราก็พยายามหามาให้ลูกค้าเราได้ซื้อไปบูชา มีการจัดโปรต่างๆนำของมาแถมให้ เขาก็รู้สึกว่าซื้อไปแล้วคุ้มค่า ยอมรับว่าบางครั้งไปไลฟ์สดแล้วก็ไม่ได้อธิบายชัดว่าอันนี้เป็นทองกี่กรัม มีพูดในไลฟ์แต่ไม่ได้ขึ้นเป็นข้อความให้เห็นชัดๆ แต่ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเอาไปขายต่อร้านอื่นไม่ได้ ก็ให้เอามาขายคืนที่ร้านเรา หลังจากนั้นค่ะก็เริ่มมีผู้เสียหายเนี่ยที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆรวมไปถึงมีหลายคนที่ออกมาขุดออกมาแชร์วีรกรรมของแม่ตั๊กป๋าเบียร์ที่ทำคอนเทนต์สร้างภาพช่วยเหลือคน แต่เบื้องหลังเป็นคนละเรื่อง บางคนถึงกับถูกตราหน้าว่าเป็นเหมือนขอทานไม่ทำมาหากิน เอาแต่มาขอเงิน หรือบางคนที่รับปากว่าจะช่วยเหลือแต่ก็ทิ้งๆขว้างๆไม่ได้ทำอย่างที่รับปากเอาไว้ค่ะ หรือแม้กระทั่งศิลปินดาราบางคนที่เคยไปร่วมไลฟ์ขายของขายทอง ขายสินค้ากับทางแม่ตั๊กป๋าเบียร์ก็พลอยได้รับผลกระทบ ถูกสังคมตัดสินและวิพากษ์วิจารณ์ไปด้วยค่ะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ต่างออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ และยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ทำหน้าที่ในการถูกว่าจ้างไปร่วมไลฟ์ขายสินค้าด้วยเท่านั้นและอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าเรื่องราววีรกรรมสุดแสบของแม่ตั๊กป๋าเบียร์ถูกขยี้ติดติดกัน จนนำมาสู่การบุกรวบตัวแม่ตั๊กป๋าเบียร์ค่ะบ้านพักในเวลาต่อมา คุมสอบเข้มก่อนที่จะนำตัวฝากขัง และได้รับการประกันตัวชั่วคราวและปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ โดยศาลอาญาค่ะได้มีคำสั่งพิจารณาประกันตัวที่นายการพลหรือป๋าเบียร์จำเลยที่สองและนางสาวก่อนกนกหรือแม่ตั๊กจำเลยที่สามยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวชั้นพิจารณา โดยศาลกำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยที่สองและจำเลยที่สามนำข้อมูลเกี่ยวกับคดีนี้ออกสื่อสังคมออนไลน์และทุกช่องทางการสื่อสาร ห้ามมิให้จำเลยที่สองและจำเลยที่สามกระทำการใดๆที่จะเป็นอุปสรรคหรือก่อให้เกิดความเสียหายแก่การดำเนินคดีในศาลและเพื่อป้องกันไม่ให้จำเลยที่สองและที่สามหลบหนีจึงให้ติดอุปกรณ์กำไลอิเล็กทรอนิกส์หรือกำไล อี เอ็ม ติดตามตัว และนำหนังสือเดินทางประเทศที่ยังไม่หมดอายุมาวางที่ศาลหากผิดเงื่อนไขจะพิจารณาเพิกถอนคำสั่งอายุให้ปล่อยชั่วคราวและห้ามจำเลยที่สองและที่สามเดินทางออกนอกประเทศโดยให้แจ้งคำสั่งกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทราบโดยเร็ว ซึ่งหลังๆมานี้ค่ะชาวเน็ตเองเนี่ยก็เริ่มจับสังเกตเห็นแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์ค่ะจะเริ่ม comeback วงการกลับมาขายของออนไลน์ไลฟ์ขายสินค้าอีกครั้งค่ะแต่ที่พีคไปกว่านั้นเพราะว่าก็มีคลิปของป๋าเบียร์ที่สวมหมวกไอ้โม่งไลฟ์ขายของขณะที่แม่ตั๊กเองก็พูดอยู่หลังกล้องไม่ยอมออกสื่อค่ะซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเธอเคยบอกถึงสาเหตุว่ายังไม่พร้อมออกหน้ากล้องเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหุ่นเธอฉุกมากค่ะเนื่องจากต้องทานยาคุมเพราะว่าผ่าตัดมดลูกเขาเวลาดูแลตัวเองก่อนแต่งานนี้ก็มีชาวเน็ตที่เข้าไปคอมเมนต์กระตุกต่อมในทำนองที่ว่าชีวิตดูลำบากงานนี้ทั้งป๋าเบียร์แล้วก็แม่ตั๊กก็สวนกลับทันทีลั่นแหลกไม่ต้องมาสมเพชเวทนาไปทำชีวิตตัวเองให้ดีก่อน
ดูลำบากมากขอบคุณที่เอ็นดูและก็สงสารนะคะ ขอบคุณที่เห็นว่าเราลำบากค่ะ
เพราะที่ผมลำบากกว่านี้มาเยอะแล้วครับนะฮะวันนี้ชีวิตทุกคนนะไม่มีความยากง่ายเกินกว่าใครจากใครนะครับพี่พี่
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าแบบคือเราไม่ต้อง
อย่ามาเหยียดเออ
เออไม่ต้องไปเหยียดว่าใครเขาจะมาจากไหน
เฮ้ยทำไมดูไอ้นี่คือ
มาอะไรจริง ๆ นะ คุณคุณทำสิ่งที่คุณทำในแต่ละวันของคุณอะให้ดีที่สุดคุณไม่ต้องมาเวทนามาสมเพศเวทนาอะไรพวกเราหรอก
เออ
พวกเรามีความสุขในการขายของ
แต่วันนี้ผมจะขายสบู่สิบเก้าบาทไม่ได้เหรอครับ
เออ มันน่าเวทนาตรงไหนวะ
มันน่าเวทนาตรงไหน
แต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะทางป๋าเบียร์ก็ยอมเปิดหน้าไลฟ์สดขายของแบบเต็มๆก่อนที่จะน้ำตาแตกกลางไลฟ์พร้อมเผยคำพูดจุกอก ไม่คิดว่าทุกคนจะ support ขนาดนี้ รู้แบบนี้เนี่ยเปิดหน้านานแล้ว ขณะที่แม่ตั๊กเองก็ยังต้องคอยตอบคำถามชาวเน็ตว่าทำไมถึงไม่ออกมาไลฟ์ถูกสั่งห้ามหรือไม่ หรือละเมิดคำสั่งศาลหรือเปล่า โดยเจ้าตัวเองค่ะก็ได้ชี้แจงผ่านไลฟ์เพื่อให้ทุกคนเนี่ยหายข้องใจค่ะ
ลูกค้า support ขนาดนี้
อูเขา support เสมอ
นะ
บอกแล้วนะน้ำน้ำตาไหลเลยขนลุกเลย
ลูกค้า ขออีกห้าสิบกระปุกพอแล้วนะคะ เพราะว่าเราขายแค่สี่สิบเก้าบาท
คนนี้สั่งห้ากระปุกเลยแม่เมื่อกี้
พี่ปิยาบอกมาทุกวันนะคะ น่ารักทำไมพี่เขาน่ารักขนาดนี้
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่
เขาคอมเมนต์น่ารักมากเลยพี่คนนี้อ่ะ
ปาเพียวร้องไห้แล้ว
เออ
ไม่รู้ว่ารู้อย่างนี้มันออกมานานแล้วเพราะว่า
ซาบซึ้ง ก็บอกแล้วไงว่า
เออ
คนรักเราเยอะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ support นะครับอะไรที่ ที่ช่วยผมได้ก็ช่วยผมกดตะกร้าหน่อย <laughs> แล้วก็อะไรที่เขาหัวใจมานะครับตอนนี้คือเศรษฐกิจมันแย่นะ
แต่แต่จะบอกว่าราคานี้คือ
สี่สิบเก้าบาท
ลูกค้าคุ้ม
รอแป๊บหนึ่งนะ
เอาผมไปก่อน
ทุกคนตั๊กจะเล่าให้ฟังนะ ตอนนี้ตั๊กเคลียร์ตัวเองอยู่ตรงที่ว่า คือไม่ได้ไม่ไม่ได้มีใครห้ามออกไลฟ์อ่ะดูแขนไปก่อนเนี่ย ดูแขนไปก่อน
ดูแขนไปก่อน
โอ้โห
แต่ล่าสุดเนี่ยก็กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกครั้งค่ะ เมื่อทางแม่ตั๊กกรกนกได้โพสต์ภาพที่เผยหุ่นของเธอที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะช่วงพุงที่อ้วนจนแทบไม่อยากจะเชื่อ ก่อนที่เธอเองจะบอกเอาไว้ผ่านแคปชั่นค่ะว่าผลข้างเคียงจากการรักษาเนื้องอกทุกอย่างเปลี่ยนไปจนน่าตกใจ แต่ก็ไม่ท้อจะเอาแบบเดิมกลับมาจะทำตัวให้แข็งแรงสู้กับโรคต่อไป แล้วก็ยังได้คอมเมนต์ดักคอชาวเน็ตที่เข้าไปคอมเมนต์แซะแรงเธอด้วยค่ะว่ารูปตัวเองนี่แหละค่ะ มีภาพคลิปเก็บไว้หมดไว้ดูตอนพร้อม จะขายลดน้ำหนักถึงลงรูป ตักขายลดน้ำหนักกาแฟโกโก้ไฟเบอร์แคปซูลโปรตีนขายมาสิบปีแล้วค่ะ ขายตั้งแต่ยังไม่มีลูกไม่มีความคิดจะไปดูดไขมัน และไม่สามารถไปออกกำลังกายได้ เพราะเหนื่อยใจสั่นตลอดเอามาลงให้ดูว่าป่วยอ้วน เลยไม่ไลฟ์เพราะมีคนถามเยอะว่าป๋าเบียร์ออกมาไลฟ์ตักไปไหนนอกจากนี้ค่ะแม่ตั๊กก็ยังได้โพสต์รูปหน้าท้องของตัวเองให้เห็นแบบชัดๆแล้วก็บอกอีกค่ะว่าเส้นตกหน้าท้องเหมือนคนท้องถ้าท้องจะดีใจมากเส้นนี้เคที่ฝากไว้เก้าปีแล้วไม่หายเลยมีวิธีแนะนำไหมคะแม่แม่ แน่นอนค่ะว่าถึงเจ้าตัวเนี่ยจะคอมเมนต์ดักคอชาวเน็ตเอาไว้แล้ว แต่ก็ไม่วายมีคนที่เข้ามาคอมเมนต์แซะแรง แล้วก็โจมตีเธอว่านี่น่ะเหรอไม่ใช่รูปของพี่ตั๊กหรอก แต่มันเป็นรูปของคนอื่น แล้วสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวก็ออกมาขายยาลดน้ำหนักอีก ซึ่งทางแม่ตั๊กเองก็สวนกลับแบบจุกๆเช่นกัน อย่างชาวเน็ตรายนี้ค่ะเข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่น่าเชื่อ ทางแม่ตั๊กก็ตอบว่าไม่เป็นไรค่ะพี่ชาวเน็ตอีกรายบอกว่าเดี๋ยวไปรีดไขมันออกแล้วมาโฆษณาขายอาหารเสริมลดความอ้วนละ ทางแม่ตั๊กก็ตอบโต้กลับไปค่ะว่าขายลดน้ำหนักมาสิบปีแล้วค่ะ ขายตั้งแต่ยังไม่มีลูกและดิฉันป่วยค่ะ ไม่มีความคิดจะไปดูดไขมันขณะที่ชาวเน็ตอีกรายค่ะเข้ามาบอกว่ารูปไม่ใช่ตัวจริงของเขาเป็นคนอื่นเอามารีวิว และพออยากจะขายสินค้าอาหารเสริมของตัวเองก็เอารูปตัวเองมาลงว่าตัวเองพร้อมได้ขนาดนี้ จากนั้นทางแม่ตั๊กก็ฟาดกลับด้วยการโพสต์ภาพของตัวเองแบบเปิดหน้า เปิดหุ่นให้เห็นแบบเต็มๆ เพื่อยืนยันว่าเป็นตัวเธอเองไม่ใช่คนอื่น และสวนกลับชาวเน็ตจุกๆ รูปใครดีคะ รูปใครเอ่ย ใครเจ้าของภาพแสดงตัวหน่อย พร้อมกับอีโมจิที่หัวเราะค่ะ ด้านชาวเน็ตก็สู้มือตอบกลับอีกค่ะว่ารูปแต่ตอนไหนก่อน ชาวเน็ตอีกรายเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ผสมลงด้วยค่ะว่า ไปอยู่เรือนจำไม่นาน น้ำหนักขึ้นขนาดนี้เลยเหรอคะ ทางแม่ตั๊กก็ตอบกลับว่า ป่วยค่ะ ผลข้างเคียงจากการรักษา ไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะแม่ตั๊กยังได้เปิดหน้าสวนชาวเน็ตโพสต์ภาพของตัวเองแบบเต็มตัวอีกครั้งค่ะ ให้เห็นกันชัดๆไปเลยว่ารูปร่างของเธอนั้นเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนอย่างมาก เป็นผลข้างเคียงจากการรักษาเนื้องอกในมดลูก แปะคอมเมนต์ชาวเน็ตที่แซะแรงเธอด้วยค่ะว่า ไม่เป็นจริงที่ลงรูปเป็นคนอื่น แล้วต่อไปก็ว่าเป็นรูปตัวเองแล้วมากินอาหารเสริมของตัวเองแล้วผอมได้แบบนี้ อันนี้ทำเพื่อการค้าชัดๆ ทุกคนอย่าหลงเชื่อ อย่าหลงซื้อสินค้าที่ไม่เป็นความจริงจากนั้นค่ะแม่ตั๊กก็คอมเมนต์รัวๆใต้โพสต์ดังกล่าวสวนกับชาวเน็ตรายนี้อีกค่ะว่า ทุกวันนี้ก็ยังอ้วนที่อ้วนเพราะป่วยหน้าไม่เหมือนเดิมมันอ้วนนะคะตัวจะแตกแล้วตอนนี้ก็อ้วนนอกจากนี้ค่ะทางแม่ตั๊กก็ยังได้แนบรูปของเธอเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขณะที่เธอโชว์ใบอัลตราซาวด์พบว่าเป็นเนื้องอกในมดลูก โดยเธอได้บอกเอาไว้ด้วยค่ะว่า รูปนี้ตอนตรวจเจอเนื้องอกที่มดลูกปีที่แล้วที่เวชธานีเนื้องอกไม่โตมาก แต่เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ทำให้เป็นพังผืดหนาแล้วมีอาการปวดท้องค่อนข้างรุนแรง ถึงกับต้องฉีดยาแก้ปวดและกินพอนสแตนสี่เม็ดต่อวัน รักษาที่เดียวคือโรงพยาบาลเวชธานีแต่ก็ยังไม่วายมีชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ตามแซะอีกค่ะว่าแน่จริงออกมาไลฟ์สดให้เห็นกันเลยว่าอ้วน ทางแม่ตั๊กก็ตอบกลับว่าภาพนี้ยังไม่อ้วนใช่ไหม ชาวเน็ตอีกรายบอกว่าทำไมไม่ลงรูปชัดๆไปเลย ทางแม่ตั๊กก็ตอบกลับว่าอันนี้ไม่ชัดหรอกคะ ก็เรียกว่ากลายเป็นว่าทำอะไรเดี๋ยวก็เป็นดราม่าถูกชาวเน็ตตามแซะตามจวกไม่จบค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเชื่อว่าเร็วๆนี้แม่ตั๊กอาจจะมีเซอร์ไพรส์ยอมออกมาเปิดหน้าออกมาไลฟ์ให้ได้เห็นกันก็ได้ยังไงก็ต้องมาตามลุ้นกันค่ะ และคุณผู้ชมเองล่ะคิดเห็นกันอย่างไรบ้างแวะมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ